การโคจรมาพบกันของ2ยอดมวยระหว่างนักมวยญี่ปุ่นแชมป์6เส้นกับนักมวยไทยแชมป์4เส้นครับนี่คือนักมวยไทยจากอำเภอทุ่งว่าจังหวัดสตูลครับนรสิงห์ลูกบ้านใหญ่วันนี้ขึ้นชก ที่ประเทศญี่ปุ่นพบกับนักมวยชาวญี่ปุ่นแชมป์6เส้นครับโนบุชิกะเทราโดะ มาดูครับมวยคู่นี้จบที่ยกนี้จบสวยคุณพี่น้องสตูลขอเสียงเชียร์หน่อยเอ้าโอ้โหเอ้ามีอาการแข้งขวาอีกทีเอ้า ยางแตกหรือเปล่าครับยางแตกหรือเปล่าเอาใช้ยางยี่ห้ออะไรเอาแข้งขวาจากสตูลมาสิแข้งขวานรสิงห์เอาหมัดขวาล้นเลยโอ้โหเอาล้นแล้วล้นแล้วโอ้ แชมป์6เส้น นรสิงห์ลูกบ้านใหญ่ครับเดินเข้าไปหมัดขวาหมัดขวาอีกทีโอ้ย1 2เอามีหน้าหงายมาเหมือนกันนรสิงห์โอ้ยบวกกันแล้วตอนนี้โอ้ยนรสิงห์โดนเหมือนกันเอาสิโอ้ยโอ้ใครแม่นกว่าใครทนกว่า เอาโดนอีกแล้วมานับอีกแล้วครับเอากติกาคิกบ็อกซิ่งแต่มีหมัดมีเข่ามีศอกเอาดิ1 2 3เอาแล้วตีเข่าขวาไปหมัดขวาวาดไปเอามาเป็นชุดเหมือนกันนรสิงห์หวดแข้งขวาหมัดขวาอีกทีล่นแล้วตอนนี้โอ้โห หงายปังงางแอลาเน่เลยครับแบบนี้โอ้ สุดยอดจริงๆครับสุดยอดนักชกจากอำเภอทุ่งว่าจังหวัดสตูลครับนรสิงห์ลูกบ้านใหญ่หรือว่านรสิงห์กอเกียรติยิมครับโอ้โห